สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ พร้อมกับการรายงานข่าวใหม่ ฉับไวทุกวัน และในวันนี้นะครับ ที่ FC แฟนคลับหลายท่านกำลังให้ความสนใจอยู่ในตอนนี้ จากผลคะแนนโหวตล่าสุดกับศิลปินที่ชื่นชอบฝ่ายหญิงนะครับ จากเพจงานประจำปีทั่วไทย ได้เปิดให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกในการโหวตผลคะแนนให้กับศิลปิน และจะเป็นการร่วมกิจกรรม ร่วมสนุกกับทางเพจเท่านั้น และจะไม่มีผลใดๆกับศิลปินทั้งสิ้นนะครับ และตอนนี้ผ่านเข้ามาในรอบ4ศิลปินฝ่ายหญิง 4 คนสุดท้ายแล้วนะครับ และในรอบนี้รายชื่อที่ผ่านเข้ามาไม่ธรรมดานะครับ ทั้งสวย ทั้งน่ารัก เพียบพร้อมทุกอย่างทั้ง 4 ศิลปินเลยทีเดียวนะครับ และคนที่ 1 ก็คือน้องแอ้มชลธิชา คนที่ 2 กีต้าร์นิภาพร คนที่ 3 ต่ายอรทัย คนที่ 4 แอนอรดีนะครับ และสำหรับผลคะแนนในตอนนี้ บอกได้เลยคำเดียวว่าเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และสำหรับศิลปินฝ่ายหญิงที่มีคะแนนนำอยู่ในตอนนี้นะครับ ในรอบ 4 ศิลปินสุดท้าย นั่นก็คือแอนอรดี คะแนนอยู่ที่ 3,507 คะแนนโหวตนะครับ คนที่ 2 จากการเปลี่ยนแปลงล่าสุด กีต้าร์นิภาพรนะครับนำมาอยู่อันดับ 2 คะแนนล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 896 คะแนนโหวตนะครับ อันดับที่ 3 ผลคะแนนพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา และอันดับสูสีกับอันดับ 2 มากในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือน้องแอ้มชลธิชานะครับ คะแนนอยู่ที่ 835 คะแนนโหวตและห่างกันเพียงไม่กี่คะแนนนะครับสำหรับน้องกีต้าร์และน้องแอ้มนะครับ และอันดับที่ 4 ก็คือต่ายอรทัย คะแนนอยู่ที่ 362 คะแนนโหวตนะครับ ตกมาอยู่อันดับ 4 ในรอบนี้นะครับ และคุณผู้ชมนะครับ ยังช่วยกันโหวตคะแนนให้กับศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบได้อีกนะครับ รักใครเชียร์ใครอยู่โหวตกันเข้ามาในเพจงานประจำปีทั่วไทยนะครับ ร่วมกิจกรรมสนุกๆได้เลยนะครับ และในรอบต่อไปจะมีศิลปินท่านใดบ้างที่ผ่านเข้าไปนะครับ จะต้องไม่พลาดในการรายงานในช่องของเรา หรือจะเข้าไปดูรายละเอียด ผลคะแนนโหวตได้ในงานประจำปีทั่วไทยโพลนะครับ สวัสดีครับ